บ่ได้ลงคลิปของหวานมาหลายมื้อแล้วก็สิสองสามมื้อแล้วละมื้อนี้เป็นอยากกินวุ้นบักพร้าวน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรใส่ผงวุ้นครึ่งช้อนนี่เด้อกะทิก็ห้าร้อยมิลลิลิตรคือกันจ้าใส่วุ้นแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนแล้วก็มาขูดบักพร้าวอ่อนจ้าเอื้อยสิต้มส่วนกะทิกันเด้อใส่เกลือช้อนชาหนึ่งจ้าต้มไปจนว่าเพิ่นฟดผงวุ้นละลายแล้วก็ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนเทใส่ถาดเจ็ดคูณเจ็ดเอาไปแช่เย็นแล้วก็มาต้มอีกส่วนหนึ่งไผมีน้ำบักพร้าวสิใส่น้ำบักพร้าวก็ได้เด้อวุ้นละลายแล้วก็ใส่น้ำใบเตยห้าสิบมิลลิลิตรตามด้วยน้ำตาลสี่ช้อนจ้าแล้วก็ใส่บักพร้าวอ่อนพอส่วนกะทิเฮาเริ่มเซ็ตโตเพิ่นสิดึงๆตึงๆหม่องหน้ามันน่ะกะตักส่วนเนื้อบักพร้าวลงไปเรียงให้สวยงามกันเด้อจังเทน้ำราดลงไปจ้าแล้วก็เอาไปแช่เย็นจนเพิ่นเซ็ตโตเบิ่งๆสีสันเพิ่นก็สิมีความวุ้นใสเขียวมรกตหวานหอมละมุนบักพร้าวอ่อนใบเตยเกินที่สิพรรณนานี่ละขนมหวานที่เอื้อยใฝ่หาในอาทิตย์นี้สวบเข้าไปบอกเลยว่ามันเหี่ยโอเครสชาติ very good.